สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึง ชีวิตหลังจากที่หย่าร้างกับสามีชาวต่างชาติค่ะ หลังจากที่แต่งงานกันมาได้สองปีนะคะ มีลูกด้วยกันสองคนค่ะ ชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ สวิตเซอร์แลนด์ ไม่ใช่ดินแดนในฝันนะคะ แต่สวิตเซอร์แลนด์ ชีวิตในสวิตเซอร์แลนด์คือการต่อสู้ค่ะ SAO UDON IN SWISS นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองค่ะ ตัวเองก็อาจจะไม่โชคดีเหมือนกับท่านอื่นๆนะคะ ที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ครอบครัวที่พร้อมนะคะ ชีวิตการแต่งงานสำหรับ SAO UDON IN SWISS คือการพยายามที่จะมีชีวิตร่วมกันนะคะ สร้างครอบครัว หลังจากมีลูกหนึ่งคน ทุกอย่างก็เหมือนกับไม่เป็นอย่างที่เราคิด ก็คิดว่าเออมีลูกอีกหนึ่งคน ชีวิตครอบครัวอาจจะดีขึ้น ไม่ใช่เลยค่ะ มีลูกคนที่สอง เราก็ไม่ได้โทษฝ่ายชายนะคะ ความซื่อสัตย์ คือ มันเหมือนกับว่า เรามองโลกในแง่ดีจนเกินไปค่ะ ไม่ได้คิดว่าการมีสามีชาวต่างชาติ ฝรั่งเขาจะไม่คิดเหมือนเราค่ะ หลังจากที่เราแต่งงานแล้ว เราก็จะพร้อมถวายชีวิตให้กับชีวิตของครอบครัว แต่ฝรั่งเขาไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เขายังไม่พอ เขายังคิดว่าเขายังสามารถที่จะหาคนอื่นที่ดีกว่าเราค่ะ ส่วนเราก็คิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุด ความคิดมันไม่เหมือนกันค่ะ หลังจากมีลูกคนที่สองนะคะ ชีวิตก็เริ่มระหองระแหงค่ะ อาจจะเป็นเพราะที่ตัวของ SAO UDON IN SWISS บกพร่อง ตั้งแต่ตั้งท้องลูกคนแรก หลังจากที่รู้ว่าตัวเองท้อง ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของการเป็นภรรยาค่ะ หมายถึงเรื่องบนเตียงค่ะ จนลูกคลอดออกมา หลังจากที่ลูกคนโตมีอายุได้หนึ่งปี ชีวิตของเราก็เริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ แต่เราคิดว่า อืม ถ้าเรามีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคน อาจจะทำให้อะไรดีขึ้น ก็เลยปล่อยให้ท้องค่ะ หลังจากท้องลูกคนที่สอง ก็เหมือนจะสถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆค่ะ เนื่องจากตัวของผู้ชาย เขาไม่หยุดค่ะ หลังจากนั้นก็เกิดการทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้วก็เกิดการแยกกันอยู่ แยกห้องนอน หลังจากนั้น ก็มีการเดินเรื่องทางอำเภอนะคะ ทางเรื่องเอกสาร มีการแยกอยู่ประมาณสองปีค่ะ แล้วก็มีการหย่าร้างในปีคศสองพันสิบเอ็ดค่ะ หลังจากนั้นมา SAO Udon in Swiss ก็เป็นโสดค่ะ บุตรอยู่ในความดูแลของเราประมาณสองปี หลังจากนั้น จากการที่เรามีความไว้วางใจกับสามี ว่าเขาจะให้เราเลี้ยงลูก เรื่องมันก็กลับตาลปัตร มีการขึ้นศาลในการแย่งชิงลูกอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเขาป่วยแล้วไม่สามารถไปทำงานได้ แล้วเขาก็เดินเรื่องที่จะขอกินเงินคนป่วยหรือคนพิการ โดยที่ไม่ไปทำงานค่ะ การขึ้นศาลกันรอบสอง SAO Udon in Swiss แพ้ค่ะ แพ้ในชั้นศาล แต่ก็ยังสามารถอุทธรณ์แล้วก็ต่อสู้ได้ แต่เมื่อเรามาย้อนคิดดูแล้ว ถ้าเราสู้ต่อไป มันไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ มีแต่เสียกับเสีย ค่าทนายก็เสีย ค่าศาลก็เสียค่ะ ก็เลยตัดสินใจยอมแพ้สำหรับการขึ้นศาลครั้งที่สองนะคะ ลูกไปอยู่ในความดูแลของสามีค่ะ SAO Udon in Swiss จะต้องเป็นคนที่จ่ายค่าเลี้ยงดูลูกให้กับสามีค่ะ ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องราวที่กลับกัน แทนที่ผู้ชายจะจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรให้กับภรรยา ที่หย่าร้างกันแล้ว ทางภรรยาต้องจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูบุตรให้กับสามีค่ะ อันนี้ก็จะไม่ลงลึกนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใด ท่านใดสนใจเรื่องนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็สอบถามมาที่ SAO Udon in Swiss ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าประสบการณ์ของการหย่าร้างเป็นบทเรียนราคาแพง เป็นราคาที่สูงมากค่ะ เราจ่ายค่าทนายประมาณ ห้าหมื่น ค่ะ ค่าทนายประมาณ สองหมื่น ค่าศาลประมาณ สามหมื่น รวมเบ็ดแล้ว รวมเบ็ดเสร็จแล้วสำหรับการหย่าร้างครั้งนี้ SAO UDON IN SWISS จะต้องเสียเงินไปประมาณ ห้าหมื่น สวิสแฟรงค์ค่ะ แต่ไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะคะ ผ่อนค่ะ SAO UDON IN SWISS ผ่อนค่าทนาย ค่าศาลค่ะ ซึ่งก็ผ่อนหมดไปได้สองปีแล้วค่ะ รอดมาแล้วค่ะ จากปี สิบเอ็ด หย่านะคะ ก็ผ่อน เจ็ดแปด ปีเหมือนกันค่ะ กว่าจะจ่ายหมด มาถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าโล่ง แล้วก็ยอมรับว่ามันเป็นบทเรียนราคาแพงมาก คดีหย่าร้างนะคะ หากสามีภรรยาไม่สามารถตกลงกันได้ เราจะเป็นเหยื่อของศาลกับทนายทันทีเลยค่ะ เป็นบทเรียนราคาแพงค่ะ หากท่านใดจะมีการหย่าร้างนะคะ คิดดีๆ ถ้าเกิดไปสู้กันในชั้นศาล มีแต่เสียกับเสียค่ะ หากรอมชอมกันได้ พูดคุยกันได้ ก็ขอให้ไกล่เกลี่ยกันค่ะ แต่มันก็แล้วแต่เหตุผล และก็แต่ละเรื่อง คือของ SAO UDON IN SWISS ก็คือเราแย่งชิงลูกกันค่ะ สามีไม่ยอมให้ลูกมาอยู่กับเรา เพราะเขาไม่ต้องการที่จะจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับเราค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า SAO UDON IN SWISS แพ้ในชั้นศาล ลูกจะต้องไปอยู่กับสามี แล้ว SAO UDON IN SWISS ก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรค่ะ จนกว่าเด็กๆจะบรรลุนิติภาวะค่ะ ซึ่งตอนนี้นาตาลีก็มีอายุ สิบแปด ปี เจสสิก้า ยี่สิบ ปีค่ะ จากที่เราจะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ก็ลดน้อยลงแล้วค่ะ ยังต้องจ่ายอยู่นะคะ เพราะลูกสาวคนโตเรียนต่อปริญญาตรีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ